สวัสดีพี่น้องที่รัก พี่น้อง พระทรงสร้างโลกให้มีสองด้าน ด้านหนึ่งดี อีกด้านหนึ่งไม่ดี สุดแล้วแต่เราจะทำให้โลกของเราเป็นไปกันพี่น้อง ถ้าเรารู้จักควบคุมการใช้โลกให้อยู่ในหนทางที่ดี โลกที่เราอยู่นี้ก็จะดีพี่น้อง แต่ถ้าเราไม่รู้จักควบคุมการใช้โลกให้อยู่ในหนทางที่ดี โลกที่เราอยู่นี้ก็จะไม่ดี เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รัก เราสามารถจะทำให้โลกที่เราอยู่นี้ ดีหรือไม่ดีได้ด้วยตัวเราเองคนเดียว ไม่ว่าความเป็นไปในโลกใบนี้ของตัวมันเอง จะต้องมีความผันผวนของมันไปตามธรรมชาติของบาปกำเนิดอย่างไรก็ตามนะพี่น้องนะ แต่ถ้าเรายังรู้จักควบคุมการใช้โลกให้อยู่ในหนทางที่ดี โลกที่ผันผวนไปนั้นก็จะต้องดีได้อย่างแน่นอน ดีได้เพราะหนึ่ง ตัวเราที่คิดดีทำดี คือคิดดีกับตัวเองให้ได้ซะก่อน คิดว่าเราจะต้องอยู่ได้ เพราะเราเป็นลูกพระ ไม่ว่าปัญหาในโลกที่ผันผวน เพราะบาปกำเนิดจะร้ายแรงแค่ไหน แต่เราจะต้องผ่านไปได้ เพราะเราเป็นลูกพระ และสอง เมื่อเรามีใจคิดดีอย่างนั้น และลงมือพยายามออกแรงสักหน่อยเท่านั้น ถึงจะทำได้ไม่มาก แต่อย่าไปคิดลบนะพี่น้องนะ อย่าไปมองโลกในแง่ร้าย อย่าจิตตก และอย่าหมดกำลังใจ คิดแต่เรื่องไม่ดี และไปทำเรื่องไม่ดีเอาแต่มองโลกในแง่ร้าย มองคนในแง่ร้าย อย่าไปทำอย่างนั้นพี่น้อง แต่ให้พยายามมองโลกในแง่ดี มองคนในแง่ดีเข้าไว้ แล้วไปลงมือทำอะไรสักนิดสักหน่อย ค่อยๆใช้ชีวิตของเราในแต่ละวินาที ในแต่ละลมหายใจในแต่ละวัน ค่อยๆทำทีละเรื่อง ทีละอย่าง มีสมาธิในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ในปัจจุบัน อย่าไปว้าวุ่นใจ มีความสุข กับปัจจุบัน กับคนที่เราอยู่ กับ สิ่งที่ เรามี กับเรื่อง ที่เรา กำลัง จะต้องไปทำให้มันได้ อยู่ กับ ปัจจุบัน ให้ดีที่สุด ถ้า ว้าวุ่นใจ ถ้าเกิดว้าวุ่นใจขึ้นมา ก็ค่อยๆทำใจ ของเราให้สงบลง แล้วก็ไปจดจ่ออยู่กับสิ่งที่เราจะต้องทำเวลานั้นๆไปเสีย ให้อยู่อย่างสงบ ไว้ใจ ในการ เป็นตัวเราที่เป็นลูกพระอย่างนี้ให้ได้ แล้วจากนั้นเมื่อพระเห็นเรามีความหนักแน่นมั่นคง ในความเชื่อว่าเราเนี่ยเป็นลูกพระ พระก็จะมีพระหรรษทานของพระองค์ มาช่วยให้เราผ่านช่วงเวลาในโลกนี้ไปได้เองพี่น้อง มันอยู่ที่ความสงบนิ่งอย่างนี้ของเราจริงๆพี่น้อง มันต้องเชื่อ และค่อยๆทำทีละน้อยทีละน้อย เหมือนมั่นใจว่าทำแล้วจะได้ผลอย่างนี้ นี่แหละพี่น้องที่รัก จึงทำให้โลกที่พระ สร้างมาเนี่ย มีสองด้านอย่างนี้นี่เอง คือจะดีก็ได้ ไม่ดีก็ได้ สุดแล้วแต่ตัวเราเป็นคนทำให้มันเป็นไป ถ้าเรารู้จักควบคุมการใช้โลกให้อยู่ในหนทางที่ดี ก็คือทำอย่างที่ว่านี้นี่แหละ แต่ถ้าไม่แล้วก็ โลกของเราก็จะกลายเป็นอีกอย่างไปในทันที จะกลายเป็นโลกที่ จากหน้ามือเป็นหลังมือ เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ คือเราจะเหมือนคนที่เดินเข้าไปในโลก อย่างคนที่มีกิเลสตัณหา มีความต้องการสูงจนล้น เราจะเดินเข้าไปในโลก อย่างคนที่มีแต่ความต้องการที่ไม่รู้จักควบคุมมัน เราจะเอาแต่ใจ เราจะไม่ฟังใคร เราจะนึกถึงแต่ตัวเอง เราจะมีแต่ตัวเอง จะห่วงแต่ตัวเอง ไม่นึกถึงคนอื่น แล้วพอเราเป็นอย่างนั้น โลกมันก็จะมาเอาคืนกับเรา โลกมันเหมือนจะได้เวลาแก้แค้นเราอย่างนั้นเลย อะไรอะไรที่เราเอาแต่จะเข้าไปกอบโกย ไม่เอาแต่ใจกับมัน ไปเอาแต่ใจกับมัน เราเข้าไปเสพ เราเข้าไปกินอย่างมูมาม ไปกอบโกย ผลที่มันออกมาก็จะกลายเป็นความมืดมน ความเหนื่อยล้า ความกังวล เราก็จะหิวกระหาย เราจะว้าวุ่นใจ ทำอะไรก็ไม่ได้อย่างใจสักอย่าง ชีวิตจะมีแต่เรื่องพี่น้อง ยิ่งเรามูมามมากเท่าไร ยิ่งเราเสพมากเท่าไร ยิ่งเรากอบโกยจะเอาให้ได้อย่างใจเรามากเท่าไร ผลลัพธ์ก็จะยิ่งรุนแรงมากขึ้นเท่านั้น โลกของคนคนนั้นก็จะยิ่งกลายเป็นโลกที่ไม่ดีสำหรับคนคนนั้น ในขณะที่โลกใบเดียวกันสำหรับอีกคนหนึ่ง ที่เขาพยายามจะคิดดี กลับเป็นโลกที่สวยงาม แล้วพรที่พระมีเตรียมเอาไว้ จะคอยช่วยเหลือเรา เราก็จะพลอยชวดไปไม่ได้รับไปด้วย เราเลยจะต้องใช้ชีวิตสู้กับโลกนี้ด้วยตัวเราเองคนเดียวเพียงลำพังพี่น้อง ไม่มีพระคอยช่วย ที่จริงแล้ว มันเป็นธรรมชาติของโลกที่พระสร้างมาให้สามารถจะเป็นสวรรค์หรือนรกของคนคนนั้นได้นั่นเอง ใครอยู่ในโลกนี้อย่างไร เขาก็จะได้โลกนี้กลับไปตามที่เขาใช้ชีวิตอยู่อย่างนั้น ถ้าเขาใช้ชีวิตในโลกให้เป็นสวรรค์ โลกก็จะเป็นสวรรค์สำหรับเขา แต่ถ้าเขาใช้ชีวิตในโลกให้เป็นนรก โลกก็จะเป็นนรกสำหรับเขา และเป็นในทันที ณ วินาทีนั้นที่เขาคิดของเขาอย่างนั้นเลยพี่น้องก็จะเห็นว่าเราน่ะทำให้โลกของเรามันกลับไปกลับมาตลอดเวลา เดี๋ยวดี เดี๋ยวไม่ดี และส่วนใหญ่เราก็มักจะทำให้โลกของเรานี้ไม่ดีซะเป็นส่วนใหญ่ พี่น้องเองก็อย่าเพิ่งไปตกใจ คิดว่าเราคงทำให้โลกของเรานี้ดีไม่ได้อย่างแน่นอน ให้เราสังเกตว่า พระไม่ได้ดูที่จำนวนการทำให้โลกนี้มันดี ถ้าเราทำดีได้มากไม่เท่ากับที่ทำไม่ดี แล้วพระก็จะคำนวณความดีของเราจากตรงนั้น ไม่ใช่อย่างนั้นพี่น้อง ถ้าเป็นอย่างนั้น มันก็จะจริงอย่างที่เราคิด คือคงหมดหวังแน่สำหรับตัวเราที่จะได้สวรรค์ แต่พระดูที่ความตั้งใจพยายามของเราอย่างไม่ท้อถอยต่างหาก ถึงเราจะคิดไม่ดีเสียเป็นส่วนใหญ่ ชีวิตมีแต่อมทุกข์ตลอดเรื่อยไป โลกของเราเป็นแต่นรกตลอดเวลา แต่ถ้าเราตั้งใจฝืนใจของเราให้คิดดีให้มันได้ สักนิดสักหน่อย ในแต่ละเสี้ยวนาทีเสี้ยววินาทีของเรา พอรู้ตัวว่าคิดไม่ดีเมื่อไร ก็ฝืนใจพยายามกลับมาคิดดีเอาไว้ ถึงจะคิดดี คิดไม่ดีไปนานแค่ไหนแล้วก็ตาม พอรู้ตัวเข้าก็กลับมาคิดดีให้ได้ แค่นั้นแหละ พระดูความดีของเราแค่นั้น ถือว่าเราได้ทำให้โลกนี้เป็นสวรรค์ได้แล้ว และเดี๋ยวพระจะมีพระหฤทันสถานมาช่วยเหลือเราเอง เพราะฉะนั้นอย่าไปตกใจถ้าส่วนใหญ่เรามักจะคิดไม่ค่อยดีกับชีวิตของเรานัก เป็นกันทุกคนนั่นแหละพี่น้อง ไม่มีใครไม่เป็นอย่างนี้กันหรอก พระวรสารนักบุญลูกา บทที่ 12 บทที่ 21 ข้อ 34 พระเยซูเจ้าบอกว่า จงระวังไว้ให้ดี อย่าปล่อยใจของท่านให้หมกมุ่นอยู่กับความสนุกสนานรื่นเริง ความเมามาย และความกังวลถึงชีวิตนี้ มิฉะนั้นวันนั้นจะมาถึงท่านอย่างฉับพลัน บทเทศสำหรับวันอาทิตย์ เทศกาลเตรียมรับเสด็จพระคริสตเจ้า สัปดาห์ที่ 1 พ่อขอพระอวยพรนะพี่น้องนะ